คุณรถทำอะไรจ๊ะ
ก็เช็ดของเก็บของจะไปแต่งหน้าฮาโลวีนนะคะวันนี้ที่แถวอะไรอะลากูน่านิเกิลนะคะ
ใช่ไหม อืมฮึ
ขับรถได้วันชั่วโมงกว่า
สุดยอดอ่ามีอะไรมั่งที่เตรียมไปวันนี้เนี่ย
มี เนี่ยอันนี้เป็นพวก Special Effect นะคะ แปรงแปรงเนี่ยเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีพวกแอลกอฮอล์กาว อันนี้สี สีแต่งหน้า Special Effect อ่ะดูดูวิว
ได้ข่าวว่าแพงและหายากนะพวกนี้นะไทยในไทยไม่มีนะ
เป็นพันก็ไม่รู้กี่พันอันนี้ของของเบนนาย
อันนี้คิดว่าเออเครื่องสำอางเนี้ย ยังไงยังไงคุณรถ
หนึ่ง
อืมใช่ไหม
อืม
ซอมบี้ทั่วโลกต้องยอมสยบอะเนาะ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นวิวของว่า Dead View เห็นไหมเนี่ย
อืมฮึ
เราไว้แต่งซอมบี้โดยเฉพาะ
อืมอันดับเท่าไหร่นะ
หนึ่ง <laughs> airbrush คนละเครื่องไปเลยนะวันนี้มันก็มีแต่ง airbrush ด้วยกันโอเคนี่ถุงมือฟองน้ำ
ฟองน้ำ
นะคะหวังว่าที่เราเตรียมไปเนี่ยจะครบนะจ้าถูกขอให้ได้กลับมา
Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
I could be learning, you could be yearning to see what's behind these closed doors. But I promise you, baby, I'll always be yours, baby. I'll always be yours, baby. I'll always be yours.